Hi ทุกคน คือวันนี้นะเราจะมาพูดถึงวง K-POP ที่เราชอบมาก หนึ่งในใจตลอดกาลของเราเลยนะ คือวง GOT7 คือเราเป็นอากาเซ่มาประมาณ 6 ปีแล้ว เผื่อใครไม่ค่อยรู้จักวง GOT7 นะ ก็จะมี JB ยุกยอม ยองแจ จินยอง มาร์ค แบม แจ็คสัน จะมีทั้งหมด 7 คน เมนหลักของเราจะเป็นเมนแจ็คสันนะทุกคน ยิ่งตอนนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือก็รู้แล้ว คือทุกคนตอนนี้คือแยกย้ายไปทำตามหน้าที่ความฝันของที่ตัวเองแบบตั้งเป้าหมาย บางคนก็อย่างเช่นมาร์คก็จะกลับไปที่บ้านเกิดที่ LA เพื่อไปอยู่กับครอบครัว หรือบางคนก็อาจไปเซ็นสัญญากับคนอื่น ซึ่ง ยิ่งรู้ข่าวอย่างนี้ก็ยิ่งแบบชอบเก็บสะสมของ ที่เขาออกมาเยอะๆนะ เราก็เลยอยากจะแชร์รีวิวของสะสมของเรา อาจจะไม่ รีวิวไม่ครบ หรือของที่รีวิวอาจจะไม่ใช่ของแท้ 100%นะทุกคน แต่เราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่เราแบบชอบเขามาถึง 6 ปี
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอัลบั้ม You ของ GOT7 นะคะ เปิดเข้ามาอันนี้จะเป็นสุ่มทั้งหมดมี 7 อัลบั้มของ 7 เมนนะคะ อันนี้เราได้ของแจ็คสัน หน้าปกก็จะเป็นแจ็คสันนะคะ ของแท้ 100%นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับแผ่นซีดีนะคะ แล้วหน้าแจ็คสัน แล้วก็จะมีการสุ่มการ์ด member นะคะ คือของแท้นะคะ อันนี้ของจากค่ายที่เกาหลีเลยนะคะ นี่เราได้การ์ดของแจ็คสันกับ JB และยุกยอมค่ะ แล้วก็ได้ของแผ่นนี้ของแบมแบมด้วยค่ะ เปิดมาอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นอันนี้จะเป็น photobook ย่อมๆของแจ็คสันนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นนิตยสาร Vogue นะคะ ของแบมกับมาร์คแล้วก็ถ่ายร่วมกับยาย่านะคะ ซึ่งหาได้ยากแล้ว อันนี้ก็ได้เป็นของแถมเป็นของสติกเกอร์และรูปภาพนะคะ เรามาดูในเล่มกัน ซึ่งในเล่มก็จะเป็นหน้าปกค่ะเราก็ได้พวกนิตยสารทั่วไปนะคะ แต่ก็จะมีหน้าหลักเป็นของ มาร์คกับแบมนะคะ หน้าหลักไหนเอ่ยอย่างเช่นนี้ค่ะเนี่ยก็จะได้เป็นรูปนะคะ เป็นของมาร์คกับยาย่านะคะ แล้วก็ได้เป็นบทสนทนาที่เขาพูดถึงนะคะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น photobook ของ GOT7 นะ เราสั่งมาจาก ของไทยเนี่ยแหละ แต่มันเป็น pre-order มาจากประเทศจีน ในเล่มก็จะมีแถมโปสเตอร์ แล้วก็ที่คั่นหนังสือเป็นรูปนะ แล้วก็ส่วนข้างในจะเป็นพวกประวัติของแต่ละคน เป็นรูปถ่ายเก็บสะสมรูปถ่าย แล้วก็จะเป็นพวกรูปถ่าย official มีเนื้อเพลง ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งเล่มมันหนามากแบบ มีหลายรูปมาก ควรค่าต่อการเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะเราเชื่อว่ามันอาจจะมีน้อยแล้วแหละ